นี่
โอ้ให้2 ให้ 9โอ้โหมาครบนะ
นี่ นี
โอ้โห่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าพ่อมหาลาภ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมหาเลขธงชัยกลับมาแล้วขวัญเอ้ยขวัญมาสวยสุดคือเลข4เอาทุกกี้
มาไหม สี่มาไหม
วงกลมเลข 4หน่อย4มา
มา
เอาเฮ้ย48ตรงตรงเย้
เย้ หก
มาแล้วโอ้โห 6ก็มาโอ้โหทั้ง4ก็มาทั้ง6ก็มีโอ้โห
หกก็มา เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้ว
6 2 9อ่ะ เริ่มนับหนึ่งกับมหาเลขธงชัยนับงวดที่1ต่อไปงวดวันที่16กุมภาพันธ์โอ้โหลุ้นแล้วฮะ ลุ้นแล้วฮะตุ๊กกี้กำลังเปิดครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลยนะ
เดี๋ยวมาดูฮะโอ้โหสวยสุดเลขอะไรลองเลขอะไรเอ้า
เอาเลยนะ แทมแทมแท
มาแล้วโอ้โห
ม
อ่ะดูกันให้ดีครับเนี่ยฮะมหาเลขธงชัย รอบนี้งวดนี้โอ้โหต้องมีให้เห็นแหละ งวดนี้ถ้าเข้าจะกลายเป็นงวดที่2นะ สวยสุดคือเลขอะไรทุกคนพิมพ์มา คือเลข9รองคือเลข4 9 4 4 9มาได้ไหมถามว่ามาได้ไหมแขกโต๊ะ4เนี่ยงวดที่แล้วมานะฮะ48อ่ะรอบนี้สวยสุดคือเลข9รองคือเลข4เอามาดูครับคุณผู้ชมครับ9อะไรครับ92 93 95 97 98ซื้อลอตเตอรี่1ใบลุ้นได้บนและล่างนะฮะอ่ะมาดูเลขรองครับ42 43 45 47 48นะฮะตัวกันครับ62 63 65 67 68ซื้อลอตเตอรี่1ใบลุ้นได้หลายรางวัลครับอ่ะมาดูผลงานต่อไปโอ้โห
นี่งวดที่สองติดติดแล้วนะ
โอ้โห งวดที่เท่าไหร่นะตุ๊กกี้
มันเข้างวดที่สองติดติดแล้วนะ
เอ้า 329เกือบแตกใช่ไหมโอ้โหถ้ามา 329แตกนะฮะ
โอ้ แตกยังไงคะ
เอ้าถ้ามันออก329ก็แตก3ตัวแต่มันออก629ไง
อ๋อ
โอ้เห็นไหมอ้าววงให้เขาหน่อย
นี
มาอยู่นะ
่
48 มาอยู่นะ2ตัวหน้าลุ้น
โอ้
อ่ะคุณผู้ชม ขอชมหน่อยฮะเลขมหาลาภอาจารย์ศิลาเนี่ย
ให้เขาเป็นพระเอกรอง
คือตอนนี้เขาเป็นพระรองแล้วตอนนี้พระเอกกลับมาแล้วนะมหาเลขธงชัยกลับมาแล้วนะฮะ
ใช่
อ่ะมาดูกัน ชัดๆครับเลขมหาลาภกับอาจารย์ศิลาเอ้า
16 กุมภา
โห หันไปทางไหนก็มีแต่เลข9นะเนี่ยถ้า9ไม่มาโอ้โหเป็นยังไง มี9ใช่ไหม เด่นสุดคือเลข9ใช่ไหม อ่ะจะใช่ไหมหรือไม่ใช่ไหมไม่รอผลกันแล้วกันเลขรองคือ2กับ7อ่ะทีนี้มาดูชุด3ตัวงวดที่แล้วเกือบนะฮะโอ้โหงวดที่แล้วเกือบงวดนี้จะไหมฮะจะไหมฮะอ่ะทีนี้มาดูครับ2ตัวหน้าลุ้น เป็นอย่างไร อ่ะเขาบอกว่าระวังเบิ้ลนะฮะ9922 77อ่ะก็ว่ากันไปเอาดูให้เต็มตาดูให้เต็มใจ มหาลาภอาจารย์ศิลาครับ พระรองนะอ่ะต่อไปคอลัมน์ไหน
เอาเลยค่ะเดี๋ยวเราดูตั้งแต่แรกเลย
อ่ะมาดูฮะมาดูกันแบบรัวๆ มาดูกันตั้งแต่แรกอ่ะไปให้สุดนะฮะเจ้าพ่อมหาลาภจะมาหรือไม่มา
มาดู ดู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 
ขอดูผลงาน งวดที่แล้วเป็นยังไงฮะคุณตุ๊กกี้
นี่
โอ้ให้
นี
2ให้ 9โอ้โหมาครบนะ
่ นี
โอ้โห่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าพ่อมหาลาภ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เจ้าพ่อมหาลาภเขาจะเป็นพระเอกใช่ไหมเนี่ยโอ้ลงทุนแค่นี้ถูกทั้งบนถูกทั้งล่าง คุ้มหรือขาดทุน ต้องบอกได้เลย คุ้ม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 2ก็คุ้ม9ก็คุ้ม
ดูสิ
8ตุกกี้8มาอีกมาครบนะ2 8 9เนี่ยล่างออก 48บนออก6
อ๋อ
2 9เป็นยังไงฮะ
สกิปเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนาะสงสัยเขาจะเน้นเนาะเพราะว่ามันมาตัวนี้แล้วก็ยังกลับให้ด้วย
กลับไม่พร้อม
โอ้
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 โอ
โอ้
้
อะมาดูฮะงวดนี้รอบนี้ครับ เจ้าพ่อมหาลาภไม่ตามไม่ได้แล้วครับ3เด่นครับรอง9กับ2อ่ะชุด3ตัวมีอะไรดูกันเอาเด้ออ่ะมาดูชุด2ตัวกันก่อนงวดที่แล้ว แตกทั้งบนแตกทั้งล่างรอบนี้จะเป็นยังไงครับ39 35 34 32 97 96 94 92 28 26 24 21อ่ะว่ากันไปนะฮะในส่วนของเจ้าพ่อมหาลาภ อ่ะคุณผู้ชมครับก็พอยิ้มได้นะฮะ2ตัวมาตัวเนี่ยฮะเลขหน้าปกผลงานงวดที่แล้วครับ1 กุมภาพันธ์ให้2ให้7เป็นยังไงฮะ2มาใช่ฮะออก29นะฮะโอ้โห เกือบนะฮะเกือบแต่ว่าตัววิ่ง2ตัวมาตัวเที่ยงแท้แน่นอนไปดูผลงานในเล่มครับอ่ะมาดูก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะฮะถือว่า ขุมสมบัติเหมือนกันนะหลักร้อยนะหลักสิบหลักหน่วยเด่นเป็นอย่างไรนะดูไปก่อน แล้วรอพี่สุรีต่อนะฮะเลขท้าย2ตัวเป็นอะไรยังไงดูกันต่อไปครับ อ่ะดูกันต่อไปผมจะทำเป็นลักษณะคู่เทียบเลยนะตุ๊กกี้นะนี่คืองวด1 กุมภา นี่คืองวดวันที่16เข้าไม่เข้าหลุดไม่หลุดดูเอา เลขวิ่งยังคงเดินครับ อ่ะเพราะฉะนั้นยังคงเดิน6กับ7อยู่ไหมฮะตัวเต็งเลข6ตัวรองเลข7เอาละฮะตัวเน้น ให้อะไรยังไงครับ ตัวเต็ง6นะ60 64 65 69ครับตัวรอง7ครับ70 74 75 79ตัวกันครับ30 34 35 39ลุ้นที่บนลุ้นที่ล่างสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเอาไปกันต่อครับผลงานของ
ต่อไป
เลขคัมภีร์หวยขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยมาเทียบมาเคียงเป็นยังไง
งวดที่แล้วเหรอ
งวดที่แล้วเป็นยังไง
มาอยู่นะ
มาอยู่นะ
มาตัวกลับ
8มาตัวกลับนะโอ้ถือว่าเน้นถูกนะเน้น84ใช่ไหม มันออก48ถือว่าคุ้มนะเขาบอกอยู่แล้วว่าบนกับล่างนะเพราะฉะนั้นโอ้โหงวดที่แล้วออกจริง งวดนี้ตามต่อครับสำหรับเลขคัมภีร์หวยเด่น3รอง8นะสำหรับคนที่ชอบ8นะ80 86 89นะฮะคนที่ชอบ3ตัวเด่น30 36 39ในส่วนของ3ตัวคู่ใจสำหรับโคตรรวยชอบเนี่ยก็ว่ากันไปนะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะฮะสำหรับเลขคัมภีร์หวยครับอันนี้ก็เป็นอีกคอลัมน์หนึ่งที่สุดยอดนะฮะเลขผีบอกครับ รอบนี้นะฮะ16 กุมภาพันธ์ 23 29 ตัวเก่าตัวเดิมนะฮะ40 43 3ตัวแตกเลยไหมฮะเลขผีบอก287 459ขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยนะฮะผีหลอกคนหรือคนหลอกผี
ไม่เอาเลขเดิมนะนี่
โอ้เลขเดิมนะ เขาว่าให้ต้องตามใช่ไหม
ใช่
549งวดนี้มาให้459แสดงว่าต้อง
782 27
782คือ สลับแค่นั้นเองแสดงว่า
อันนี้งวด1 กุมภา
กุมภานะแสดงว่าเอาเลขกำลังวันกำลังเดือนกำลังอะไรสักอย่างมาบอกมาเล่านะฮะเลขที่บอก แน่จริงเหมือนกันถ้าออกนะฮะถ้าไม่ออกก็ไม่แน่มาดูฮะพุทธคุณเลขเหล็กไหลครับรอบวันที่16 กุมภาพันธ์ คำนวณทำนายทายทักไว้แบบนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมขอดูผลงาน งวดวันที่1 กุมภาพันธ์หน่อยเป็นยังไง มาหรือไม่มา
รู้สึกว่า
ออกหรือไม่ออก
จะ
อาจารย์บุญหลายเนี่ย
ไหลไปทางอื่นแล้ว
ไหลไปทางอื่นนะเลขเหล็กไหลไหลไปทางอื่นแล้วรอบวันที่16จะไหลมาเขาหรือไหลมาเรา นะก็ว่ากันไปนะฮะแจ่มสุดคือเลข5รองคือเลข8นะฮะ51 53 54 57รอง8นะฮะ81 83 84 87นะฮะตัวกันครับ91 93 94 97ลุ้นที่บนและล่างซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบลุ้นหลายรางวัลเอา3ตัวดูยังไง ดูกันเอานะฮะอาจารย์ไทยแอบกระซิบนะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี7ไว้หน่อยไม่รู้7อะไรเดี๋ยวรอผลเปิดไปเลยฮะเต็มเต็มเลยฮะคุณผู้ชมครับ ฟันธง สูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์ เส้นทางรวยเลขเหนือเซียนทุกกี้มา เทียบเลยฮะโอ้โหผมจัดไปเลยฮะอันนี้งวดวันที่
1 กุมภา
1 กุมภาพันธ์48ตรงๆนะอาจารย์ประสิทธิ์
อาจารย์ประสิทธิ์
โอ้โห นอกนั้น
อันนี้ก็มานะเด่น
6มาอยู่นะฮะ
4มา
4มานะฮะ อ่ะมีใครเข้าอีก
สี่มีไหมคะ
มีไหมฮะ4 กับ 5มาอยู่นะฮะ อาจารย์เทพสถาพรเนี่ย มาอยู่นะ2ตัวมาตัวเนี่ย
นี่ฟ้าสั่งรวย
โอ้ฟ้าสั่งรวยรวยจริงนะแบบนี้ตัววิ่งนะฮะ
อือฮึ
อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะเอาให้ดูผลงานอันนี้คือ1 กุมภาพันธ์นะอ่ะทีนี้มาดูครับเต็มเต็มครับ อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะลายหูลายตา <laughs> เดี๋ยวว่าโจ้สับขาหลอกลายหูลายตา อ่ะฟันธงคุณทุกกี้8 กับ 4 8 กับ 4 4 กับ 8มาตัวเก่าตัวเดิมไม่แน่นะ มาบนอีกรอบหนึ่งงานเข้านะอ่ะดูฮะ8 9 8 6 8 3อันนี้เลข8นะฮะเลข4 4 6 4 3 4 2ฮะฟันธง2มา1นะงวดที่แล้วหลุดนะฮะงวดนี้ผมบอกได้เลยว่ารอผลประกอบการอ่ะทีนี้มาดูครับสูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์ งวดที่แล้วเด่น6มาจริงครับรอง4มาจริงครับอ่ะรอบนี้งวดนี้ดูกันเอาดูกันเอา
ฟ้าสั่งรวย
ดูสิเป็นยังไงฟ้าสั่งรวย
5 กับ 1
5 กับ 1
มันแปลกกว่าเพื่อนเลยเนาะ
โอ้ยังไงมันแปลกกับเพื่อนยังไงตุ๊กกี้
เนี่ยเหมือนงวดนี้
อ่ะงวดนี้2 กับ 6มาจริงนะ
เป็นไง2 กับ 6มาทั้งสองตัว
เป็นคู่โต๊ดได้นะ อ่ะเพราะฉะนั้น5
อือฮึ
1เป็นคู่โต๊ดเลยไหม อ่ะน่าสนใจหรือไม่อย่างไร นะฮะดูกันเอานะฮะ ทุกคอลัมน์ แล้วแต่ชอบแล้วแต่จัดย้ำเตือนสติเตือนใจว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเรานำเสนอเป็นเพียงแนวคิดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นลากันไปขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ